3 ข้อแก้ไขนะครับ เมื่อมีอาการนิ้วมันล็อกลงมานะครับ อาการเบื้องต้นก็คือเริ่มปวดนิ้วครับ ทำงานยกของหนักเนี่ยก็เกิดอาการปวดนิ้วปวดข้อได้นะ พอเป็นหนักเข้าก็นิ้วมันเริ่มล็อกใช่ไหมนะแต่ว่าพอเกร็งนิดหน่อยมันก็ ตึ้งขึ้นมานะ ถ้าเป็นหนักเข้าก็คือต้องใช้อีกมือหนึ่งอ่ะช่วยยืดขึ้นมา พอเป็นหนักเข้าอีกนะครับ ก็คือมันล็อกจริงแล้วคราวนี้ยืดยังไงมันก็ไม่ขึ้นแหละนะครับนะ วันนี้มีวิธีการแก้ 3 ข้อนะครับ ลำดับแรกก็คือเราต้องลดการใช้งานหนักๆเช่นการใช้มือถือเยอะๆ การออกกำลังกายแบบยกเวทหนักๆแบบนี้นะครับ หรือการที่เราถือของหนักๆ พวกนี้ก็ต้องลดลงไป พอลดปุ๊บเนี่ยนิ้วมันก็เริ่มได้คลายตัวธาตุไฟ ที่อยู่ตามเส้นเอ็นตามนิ้วเนี่ยมันก็ลดลงไปได้นะครับ ลำดับที่2ก็คือว่าให้ดูแลตับแล้วก็ดูแลไตครับ เมื่อตับกับไตทำงานดีก็ทำให้น้ำในร่างกายเยอะขึ้น ธาตุไฟในตัวลดลง ฉะนั้นปลอกหุ้มเอ็น เส้นเอ็นที่มันอักเสบแล้วก็บวมจนกระทั่งนิ้วมันล็อกเนี่ยมันก็จะเริ่มคลายตัว วิธีการแก้ไขก็คือให้ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอนะครับ เช่น 8 แก้ว 9 แก้วต่อวันนะครับ แล้วก็การดูแลตับวิธีหนึ่งก็คือการดื่มน้ำมันกินน้ำมันที่ดีนะครับ เช่นเอามาทำอาหารบ้างนะครับ กินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันงาสกัดเย็น น้ำมันมะกอก น้ำมันเมล็ดชาอะไรพวกนี้เอามาทำอาหารนะครับ การกินน้ำมันที่ดีและน้ำให้เพียงพอนะครับ จะทำให้ตับแล้วก็ไตทำงานง่ายขึ้น การดูแลตับอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าต้องนอนเร็วครับ แล้วก็อย่าไปกินข้าวดึกเกินไปนะ การกินอาหารดึก การที่นอนดึกจะทำให้ตับเนี่ยมีน้ำดีที่ไม่ค่อยมีคุณภาพ น้ำดีน้อยลงจะทำให้ร่างกายเนี่ยติดขัดไปหมดเลย ไม่ใช่แค่ปวดนิ้วนะ ปวดตามข้อต่อด้วย ดังนั้นดูแลตับแล้วก็ดูแลไตให้ดีนะครับ ข้อที่3สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันครับ ใครก็ตามที่ ทำงานเยอะ นอนก็น้อย มีความเครียดนะจริงจังกับชีวิตมากเกินไปธาตุไฟก็เพิ่มขึ้นมากเลยครับ ร่างกายก็อักเสบ พอร่างกายอักเสบเนี่ยก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานเยอะผิดปกติเกิดอาการปวดตามเนื้อตามตัวตามข้อต่อได้ง่าย ฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือลดธาตุไฟลงบ้าง ลดความจริงจังลงบ้าง หาวันพักผ่อน ถ้าทำงานจนมากจนเกินไปก็ไปยืดเหยียด ไปนวดบ้าง ไปเที่ยวบ้างนะ และที่สำคัญครับ ต้องมีความสุขครับ มนุษย์ที่มีความสุขเนี่ยจะรู้สึกว่า ทุกวันของชีวิตเนี่ยคือการเรียนรู้ การเรียนรู้จะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ต้องมีธาตุไฟเยอะจนเกินไป การมองโลกในแง่ลบเนี่ยก็จะน้อยลงไป พอทำแบบนี้เนี่ยภูมิคุ้มกันที่มันทำงานเยอะเวอร์มันก็จะลดการทำงานลง การอักเสบก็จะลดลงได้ ฉะนั้น 3 ข้อนะครับ 1 คือลดการใช้มือถือ ลดการหิ้วของหนัก ข้อที่ 2 ดูแลตับกับไตโดยการกินน้ำเปล่า ทานน้ำมันที่ดีนะครับ ข้อที่ 3 สำคัญนะ ก็คือต้อง ไม่ทำงานหนักเกินไป ไม่เครียดจนเกินไป พยายามมองโลกในแง่ดี ถ้าทำได้นะครับ จะช่วยในการลดการปวดตามข้อต่อ ลดอาการนิ้วล็อกแบบนี้ได้ด้วย ลองทำดูนะครับ